ที่รัก เสือสิงห์กระทิงแซ่บ
ถึงผมจะวัยห้าสิบบวกบวกแต่ผมก็ยังแซบได้ใจแฟนรุ่นลูกนะครับ
กล้า confirm ไหมว่าความฟิตปั๋งของพี่ทำให้แฟนเด็กฟินเวอร์
confirm สิครับ
แฟนรุ่นใหญ่วัยห้าสิบเจ็ดคนนี้แซ่บเบอร์ไหนถึงได้ใจหนู
น่าจะเป็นเบอร์ตองหรือเปล่า
พวกคำนี้อวดผัว
ขออวยนิดนึง
ผู้ชายคนนี้มีอะไรดึงดูดใจถึงทำให้หนูอยากเล่นกับไฟ
เหมือนพ่อพี่
เหมือนพ่อเลย
แก่กว่าพ่อหนูอีก
เชื่อพี่แต่พ่อ
เชื่อหรือไม่ถ้าจับได้ว่าพี่ไปมีคนอื่นหนูพร้อมเลิก
ถึงขนาดแบบมีคนอื่นเลยไม่ไม่เคย แต่ถ้าเกิดมีคุยคุยอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่าคนนี้ใครอธิบายให้เราฟังเพราะว่าเขาอาจจะรู้จักกันใน Facebook มา สี่ห้า ปีแล้วหรือว่ามากกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
ในเฟซเขาก็แบบเอ้ยเพิ่มเพื่อนเขาไม่ได้เพิ่มแฟนนะดูดีๆนะ
แม่ ลื่นนะตัวเราเนี่ย แฟนจ๋าอยากลองดีลืมวันเกิดเราขอหนึ่งประโยคแซ่บเรียกความจำคืนมา
เดี๋ยวมึงตาย
ทะเลาะกันบนทางด่วนน้องมินปรีแตกไล่เราลงจากรถเอาคืนยังไงให้เด็กมันจำฮะ
เราก็พาไปนู่นเลยสะพานพระรามเก้า
แล้ว
แล้วก็จอดสักแป๊บนึงก็ทำของหล่นหน่อยก็ได้ให้ลงไปหยิบ เป็นแฟนพี่ต้องอดทนสิบล้อชนต้องไม่ตาย
ที่รัก เสือสิงห์กระทิงแซ่บ